สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้านุมาที่ร้านนี้นะคะ ข้าวปลาแกะของโปรดที่ตลาดเซเว่นโกค่ะ
ถามคุณเอนะคะ ว่าขายที่ตลาดนี้วันไหนบ้างคะ
ขายทุกวันค่ะ
ขายที่นี่แล้วมีขายที่อื่นไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ขายผ่านแอปไหมคะ
ขายค่ะมีแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน โรบินฮูดค่ะ
อันนี้คือสูตรของคุณเอเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จะรู้จะถามว่ามีปลาอะไรบ้างคะ
ขายไว้จะหมด ตอนนี้นะคะทางร้านมีปลานึ่งปลาทูปลาสวายแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวค่ะ
อ๋อแล้วน้ำ
แต่ว่าสามารถผสมได้
โอเคค่ะแล้วน้ำจิ้มอะคะ
น้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมของทางร้านจะคล้ายๆพริกน้ำปลาแต่ว่าจะรสชาติจัดจ้าน เปรี้ยวหวานเค็ม ก็อันนี้เป็นสูตรซีฟู้ดค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปหนึ่งของปานุช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ปานุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ